สวัสดีครับและนี่ก็ Zellfie ครับกลับมาอีกครั้งครับผม วันนี้ครับมีเกมนำเสนอครับ Battlefront Star Wars ครับผมหรือ Star Wars Battlefront ครับเหมือนกันครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันดูว่าเป็นยังไง เอาละครับผมแล้วก็ที่ผมเล่นนะครับจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นใน PS4 นะ โอ้ ก็เลยต้องหาที่เล่นแบบอลังการนิดนึง โอเคครับผม ยังไงเสียงเบานิดนึงขออนุญาตเพิ่มเสียงครับผมถ้าเกิดเสียงเอ็กโคขึ้นขอโทษด้วยครับ นี่มาถึงก็มี เจดดาร์คเว นะครับผมมาเรียกว่ายืนกำมือครับผมเหมือน กำขี้ไปอยู่ เดี๋ยวมาเล่นเนื้อเรื่องให้ดูนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกัน <laughs> คลิปแรกอาจจะถ้าเกิดเสียงไม่ปกติหรือว่าเสียงพิสดารอะไรก็ อย่าด่ากันเนอะ <laughs> เพราะว่ายังนั่นไม่ค่อยได้เลยให้ Start Mission เลยเหรอมาถึง Start Mission เลยเหรอ เอาเฮ้ยโอ้โห ไอหัวเหลี่ยมหัวกะละมังนี่มาถึง ดึงตึงตุงตุงไหนดาบเลเซอร์ครับผม เย็ดตะแม่เอาดาบกูละ เฮ้ย ยิงใครอะ
Your weakness is your undoing.
โอเคครับผม เฮ้ยมีคนมามีคนมา เย็ดโดเย็ดโด May the force be with you แต่คนที่เล่น Star Wars ผมเข้าใจครับผม นี่เป็นไง กดเอาวิ่งตัดหน้าไปเฉยเลย มึงนี่กูเองกู Darth Vader เอง ไปทางไหนเนี่ย ให้ R3 เพื่อ lock on target ครับ R3 กดยังไงวะ ปึ๊บ วิ่งก่อนวิ่งก่อนลุงวิ่งสิลุง เย็ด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  แล้วไปทางไหนอะ อ๋อเหมือนอันนี้มันสอนเราวิธีเล่นก่อนเนาะว่าแบบเฮ้ยทำยังไง ไม่สีแดงมาทางเนี้ย เกิดอะไรขึ้น อุ้ยมีคนยิงมา กันได้ครับผม นี่ ถ้าเกิดกันตรงเวลาเนี่ยมันจะสะท้อนกลับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เอาดาบ เอาฟันเลยนั่น มึงมันบังคับยากจังวะ ไหนว่ากด R3 เล็งไง ให้เกียรติกูด้วย แป๊บนึงนะครับผมอาจจะงงเล็กน้อยครับ นี่ไงอ๋อล็อกแล้วนี่ล็อกแล้วนี่หว่า เล่นยากว่ะ เดี๋ยวนะปรับให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ อ้าวเดินหม่งเดินหม่งเดินหม่งปุ๊บหัวแตกเลย นี่คืออะไรอ่ะ ยังหายใจไม่ออกเลย <laughs> นี่นะกด
There is no defense.
อันนี้ขว้างดาบอันนี้ขว้างดาบ ขว้างดิขว้างไม่ได้
I wield the ultimate power in the galaxy.
ฟันกด แล้วสิโอ้ยยิง นี่เฮ้ย เอาตก กดอะไรฟันวะ นี่เป็นขว้างดาบ
Fatal.
ฟันไม่เป็น
This will cut you down.
นี่ฟันโดนแล้วเว้ยโอ้โหก็จะโดน เมื่อ เรียบร้อยครับผม เอาตามพูดเดียวกันนี่ไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้หรือเปล่า ไปแล้วครับผม นี่ดาบออกมาแล้ว เหมือนจะมีอะไร อันนี้ผมไม่รู้นะไปทางไหนเดินมั่วเลยเนี่ย อันนี้คือต้องไปทางไหนเนี่ย ก็คือก็มายืนกันอย่างเงี้ยจะรู้ไหมล่ะไปทางไหนไปทางนี้มั้งครับผมเห็นประตูเพิ่งเปิด หรือเปิดไหนแล้วก็ไม่รู้ ลุงบินดิบินดิลุงลุงเนี่ยไม่บิน ใครที่เล่น Star Wars หลายๆคนอาจจะรู้นะครับว่าเฮ้ยดาร์ธเวเดอร์นี่ฝ่ายไม่ดีแล้วมันมาให้เล่นกัน ไม่รู้ครับ เฮ้ยเนี่ยไฟมืด หาทางผ่านไม่เจอ เหมือนกับว่าตอนนี้เกมยัง คือเกมนี้มันหลุดออกมานะครับผมเลยแบบยังไม่สามารถแบบเล่นออนไลน์ได้ใน gameplay นะแต่ว่าในคอมมี demo มาเล่นละ
Your fate is sealed.
คือให้ตามสีแดงๆไปหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยมันมีสีแดงๆอย่างเงี้ย เราลองตามสีแดงไปก่อนนะตรง map ด้านซ้ายข้างล่างครับผม นะกลับมาที่เดิม โอ้ลุง เฮ้ยมีคน อ๋อเหลือตัวนี้ตัวหนึ่ง หามึงมานานแสนนาน
Now you understand the power of the dark side.
นี่ไง หมดแล้วเหรอ ขอไปต่อเถอะ ไปกู นี่ไง
Pose no threat.
มาอีกแล้ว ก็เลยนะครับเล็งครับเล็งกด R2 ครับผม เล็งกด L2 ไม่ใช่ กด R3 ครับเล็งกด R3 ไปดูนะครับ เล็งครับ
This
<laughs> มา บางสะบัดมือไหนขอตบเกียนอ้าวระเบิดเต็มหน้ากูเลยไม่ให้เกียรติหน้ากูเลยเนี่ยนี่กูเป็นดาร์คเวเดอร์นะเนี่ย เอาละครับแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มเล่นได้แล้วนะ มันมีให้ไปแล้วตะกี้คือการลง ซึ่งเรียกได้ว่า นานสัตว์ <laughs> ล่อไปเกือบ4 ชั่วโมงที่เล่นตะกี้มาผมล้อเล่น สักพักเลยแหละสักพักเลยอะสักพักใหญ่ๆเลยอะที่ผมเล่นตรงนั้นก็ อย่ามาต่อกันเลยตะกี้เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องนะแต่ไม่ใช่มันบอก start mission ก็เลยกดเข้าไป ให้สู้อยู่งั้นนะครับ จนเรียกได้ว่า เพลงนี้ทุกคนรู้จักครับผมเพลงนี้ เพลงนี้เพลงในตำนานจริงๆผมขอบอกเลยมันเป็นเพลงในตำนานภาพจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากผมเล่นบนเตียง อันนี้เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ยังเล่นออนไลน์ไม่ได้เนื่องจาก จริงๆเกมออกวันที่10อะไรนะ17แต่ว่าผมได้มาวันที่15ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเล่นออนไลน์เนี่ยมันโดนแบนเลยผมก็ทำการปิดเน็ตเอาไว้ โอเคครับผมผมเล่น mission ให้ดูนะ แต่เกมนี้รู้สึกว่า จะหนักไปที่ออนไลน์เพราะว่าคนให้ความสนใจกับออนไลน์มากเลยแต่ผมจะเล่น mission ให้ดู มีดาวเยอะไปหมดเลย mission อะไรไหมเนี่ยมี training ครับผมไม่ training ครับไป battle เลยครับผม อันนี้ battle on โหด คืออะไรวะ ขอไปเล่นอันนี้เลยได้ไหมเนี่ยมันดูมีอะไรให้เล่นเยอะแยะมันมีดาบเลเซอร์ให้เล่นอ่ะ ผมเริ่มที่อันแรกก่อนแล้วกัน มันมี mission ไม่ใช่ มันเป็น mission แล้วก็เป็น battle ใช่ไหม อ๋อ mission คืออันนี้ survival เป็นไง survival น่าจะไม่มีอะไรเนาะ training เป็นไง มันมีหลายอย่างวะ ผมเล่นไปที่ battle แล้วกัน นะ battle on โหดเนี่ย เล่นโหมดแบบ master เลย ไม่เอา ให้แบบโซโล่นะครับแล้วก็สามารถเล่น split screen ได้ถ้าเกิดมี2จอยนะครับผมซึ่งผมเล่นคนเดียวผมไม่มีเพื่อน ไม่เป็นไรครับผม ซื้อเกมได้นะแต่อ้าว มาทำไมให้เลือกฝั่งอะ ให้เลือกฝั่ง Rebel Alliance กับ Galactic อะไรเนี่ย Galactic Empire นี่เหมือนเป็นฝ่ายร้ายนี่ฝ่ายดีนะเราเป็นฝ่ายร้าย อ๋อเลือกปืนได้ด้วยเฮ้ย พูดอะไรดีนะ อย่างผมครับเน้น damage เป็นหลักครับ อุ้ย damage นี้สุดเลยวะ ไม่รู้คืออะไร แฮนครับผม เหมือนกับว่าช่างแม่งไปกันเลยครับผม What the fuck นี่คือเราใช่ไหม และนี่คืออีกทีมหนึ่ง มันเรียกว่าเนื้อเรื่องยังไงวะ บอกให้ฆ่าฝั่งมันให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม แล้วดูเหมือนกับว่าฝั่งมันจะ ให้ฆ่า100ตัวเนาะ แล้วก็แบบ จบ อุ้ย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  เดี๋ยวตะแมมเดี๋ยวตะแมมเดี๋ยวตะแมม <laughs> มึงดูถูกกูเกินไปแล้ว เล่นกับบอทก็สนุกเว้ยเฮ้ย เป็นไงแล้วแต่หลายคนอาจจะสงสัย ว่ามันเป็นยังไงกันนะนี่ อันนี้คืออะไรครับผม ต้องฆ่า100ตัวเลยเหรอ หืม อุ้ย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  เล่นไงวะ อุ้ยอุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย จะไปไหน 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 จะไปไหนครับผม อุ้ย อะไรอะ What is this? Is this a gun? แล้วไงต่อ เหม็นยิงอะไรได้ อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง เลื่อนช้าจุงเบย สุดแค่นี้อีก ไปกันต่อครับผม ออกครับผม นี่เหมือนจะเป็นมี jetpack ยัดทำไมโอเค jetpack โอเค มัน jet lag jetpack จริงๆ นี่เป็นไงล่ะ อยู่ไหนเจ้า baby เหมือนเล่นกับบอทเนอะ ไม่ใช่ mission อะไรเลย เดี๋ยวจะขอลองไปเล่นอีกด่านหนึ่งคือ ต้องฆ่า100ตัวเลยเหรอ มึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ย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  นี่เจอลิงเจอลิงเจอลิง เจอลิงแล้ว ลิงจ้าพี่มันแล้วจ้า โดนฆ่าเลย ปึ๊บปื๊ดปื๊ดปังเขาให้ ปังเขาให้ อย่าลืมต้องลงไปเก็บเหรียญด้วยอยู่ไหน วะ วะ ใครยิงไอ้ no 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 อ้าวว่าวอีกแล้วว่าวอีกแล้ว อย่างนี้ต้องบู ตกใจดิลื่นลื่นกูเลยคุณอ้าว ชนะปะเนี่ย โอ้โห จะรอดไหม จะรอดไหมนี่คือแพ้หรือชนะวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือ มันไม่ใช่เนื้อเรื่องไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่า Star Wars ตอนนี้หาเนื้อเรื่องไม่เจอนะครับผม เอางี้เดี๋ยวเล่นนี้ให้ก่อนกัน เล่นแบบที่เห็นมันมีนี่ นี่เลย เอาหมดเอาหมดนี่แหละโซโล่เนาะ ปะ อันนี้เห็นมันมีดาบรู้สึกว่าจะได้ใช้ดาบเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง โหลดนานเลือกเกินเลือกฝั่งได้แล้ว ฝั่งดีเหมือนเดิมครับผมเชื่อว่าเป็นฝั่งดีเอ้ยนี่ไงเลือกได้ อันนี้เป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ครับผมนี่ แฮนโซโล่แล้วก็ Princess นะครับแน่นอนครับผมมีดาบแน่นอนครับผม ลุคสกายวอล์กเกอร์มาแล้วนี่หน้ามันอย่างเกย์อะ โธ่มาเก็ตแค่นี้นะ ตื่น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  ตื่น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  Hey you bitch อาจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดลดว่ะอาจ้า ทำไมมันบินขึ้นไป มันบินขึ้นไม่ได้วะมันขึ้นบันไดกูเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์แต่กูต้องขึ้นบันไดอย่างเนี้ย นี่คือทีมใคร เอาพูดเดียวกันโถมันยิงเกะกะอะไรของทาง เฮ้ยเพชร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  พูดจุบ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุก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 เลยลุกเลยผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บจะ มาแล้วผม กูยังไม่ทันฟันใครเลยกันอย่างเดียวมันก็ตายกันละ ท่านี้คืออะไรท่าหนึ่ง R1 คืออะไรวะ ยาตะแม่มอย่างเร็วอะ ท่านี้คือฟันหมูฟันหมูแล้วก็ท่าหนึ่งคืออ้าวเจอเพชรอีกแล้ว กูยังทำอะไรใครไม่ได้เลยเอาสวัสดีเพื่อน ลุกนี่มันเดินเร็วอย่างเดียวใช่ไหมครับ เฮ้ยชุบ ปุ๊บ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 ชิงชิงพุชพุชชุบชิงชุบชุบชุบ มึงกระโดดสองต่อไม่ได้มันเป็นเจไดได้ยังไง เป็นเจไดได้ยังไง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาครับผม ใครยิงกูวะ อยู่ไหนยังหาไม่เจอเลยไอ้นี่ก็วิ่งไม่เป็นอย่างเดียว ทำอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากวิ่งแล้วหรือไง หรือกูทำไม่เป็นเองวะ วิ่งไปวิ่งลูกพ่อวิ่งก็เอวิ่งสิเอเอ เอ อยู่ไหนคนวะ จุดสีแดงอยู่ฝั่งนู้นครับผม เอต้องตามหาผม เอ เอวิ่งสิเอเอวิ่งเอวิ่งเอาเลย พี่เจอแล้วอุ้ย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  อันนี้เล็งนะเล็งแล้วก็ นี่ไงมา เอ้าที่มาฝั่งนี้ก็ไปเกิดฝั่งนู้น อยู่ไหน เดี๋ยวดูนะครับผม จังหวะนี้ลุกมาแล้วลุกครับ ลุกมาแล้วลุกมาแล้วลุกมาแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งฟันอย่าเพิ่งฟันอย่าเพิ่งฟัน อย่าเพิ่งฟัน โอ้โอ้ลุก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 พอลุกพอโอ้โอ้ยสะดุดสะดุด อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยเอาหมด เรียบร้อยครับผมเหรียญตก ตดเหรียญเลยมาไปกันต่อครับผมเอมาอีกแล้วเอวิ่งอย่างไวเลยแต่ผมไม่เห็นเอทำอะไรได้เลย เอมึงโดดสองต่อไม่เป็นมึงจะทำอะไรแดกได้วะ บางครั้งเมาส์ไอ้ cursor ก็เร็วเกินไปอีกต่อหนึ่งขอกระโดดอีกต่อหนึ่ง กระโดดอีกต่อหนึ่งโอ้ยติดโดน เรียบร้อย เรียบร้อย หายไปไหนกันหมดวะ ยังหาใครไม่เจอเลยเนี่ย เฮ้ยชึบกระโดดเป็นอย่างเดียววันๆนี่ไงเจอแล้ว โอ้โหเรียบร้อย อยู่ไหนอยู่ไหน เรียบร้อยกันอย่างเดียว กันอย่างเดียวที่ครองโลกเอวิ่งเอ ตามมาลูกพ่อเอ เอวิ่งเอ เอวิ่งเอวิ่งหน้าตั้งเลยเอวิ่ง ปึ๊บ เอา เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอขึ้นไปข้างบนโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยครับผม นี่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 เป็นไงเป็นไง โอ้โห นึกว่าเอจะไม่รอดซะแล้วนึกว่าเอจะไม่รอดซะแล้วเออยู่ไหน หมดแล้ววะโถเอ้ยนุ๊กอยู่ฝั่งนู้นอีกแล้วมาฝั่งนี้ก็เกิดฝั่งนู้นจริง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 ไอ้สีเหลืองๆคืออะไรขออนุญาต ไทยมุงหน่อยครับผมไทยมุงครับผม ไปเก็บอะไรครับปึ๊บเอาเลือดมีเลือดก็ไม่โบกให้กูตายตั้งหลายรอบ เรียบร้อยครับผมปึ๊บเปี้ยงเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวเอาเลยอีกมึงเลยอะไรนักเอา ปึ๊บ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 อยู่ไหนวะ ต้องให้เอวิ่งเอมาเอมาแล้ว เอมาแล้วเอมาเองเอมาเองนี่เอเองจะใครเล่า ย เอติดตรงนี้ตลอดเลย นี่เอเองจะใครล่ะ ยิงมา ไม่ ผักเป็นไงล่ะ เรียบร้อย อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะ หาใครไม่เคยเจอเลยเนี่ย เกมนี้เนี่ยนะ มา เรียบร้อยครับผม โอ๊ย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  อย่าให้กูเจอมึงนะมึง จะเอาน้ำดาบน้ำแข็งใส่ เอวิ่งสิเอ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 โดนตีเอโดนตีใหญ่เลยเอโดนตีใหญ่เลย โอเคครับผมเลือดอยู่ตรงนู้นเก็บไปเลือดตามเก็บเลือดเอ้ยชึบ เอ้ยชึบเอ้ยชึบปุ๊บเอ้ยเลือดเปอร์เซ็นต์เหลือ8เอ้ยชึบเอ้ยชึบโอ้ยโอ้ยอย่า มึงฆ่าเอเหรอ มึงฆ่าเอเหรอมึงฆ่าเอ เอ เอจ้าเอ จ้า เอจ้าเอปึ๊บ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  มึงไม่มีกระโดดสูงกว่านี้แล้วเหรอ ไปสิทีก็ไม่วิ่งหน้าที่มึงคือวิ่งอย่างเดียวลูกพ่อ วิ่งอย่างเดียวข้างบนอยู่ไหน โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละ ยิงไปยิงไปดิยิงไปดิ เรียบร้อย อยู่ไหนอีก เอ๋มาแล้วปึ๊บ ลงไปลงไป ยีมาแก้ขอแก้แค้นครับผมไม่มีเก็บเลือดก่อน อยู่ไหนวะ เจอเอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเปียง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 เอ้ยชุบฟิงยังไม่ทันโดนเลย ประเด็นคือทำไมกระโดดขึ้นชั้น2ไม่ได้ เป็นไงล่ะ เกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เรื่องเลย อยู่ไหนกันวะ นู่นไงเจอแล้ว ฮึบฟึบ เอ้ยจุบฮึบ กลัวดิกลัวกลัวเอหน่อยโอ้โหเอ เอบินไปไกลเหลือเกิน จะเอจะเอ หลังค่อมแล้วเอ โอ้ยโอ้ยใครยิงใครยิง เอวิ่งสิเอ เอโอ้ย มันก็ยิงจังเลยยิงจังเลย ฮึบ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  บิน ฮึบฮึบอยู่ไหนกันวะ เดี๋ยว มา เอ๋มาเอง เอ๋เองจะใครล่ะ เอ๋เองจะใครซิกแซกซิกแซก โดดเข้ามาฮึบ กดผิด อ้าวไม่ถึงปิ้ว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 อ้าว อ้าว อย่าเพิ่งยังมีอีกชิ้นยังไม่ตาย เลือดก็อยู่สูงจังเลย ต้องไปถึงครับผม มีวิธีครับผม จะบินขึ้นไปใช่ไหมครับปึ๊บขึ้นไปแล้ว <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงต้องวิ่งไปอย่าครับจังหวะนี้เห็นใครไม่ได้จริงต้องฟันหมดต้องฟันหมด มาแล้วฮีโร่ checkpoint นี่ฟันกูหรือเปล่าใช่แน่นอน จะใช่แน่นอน โอ้ยสะดุดสะดุดสะดุดเอ๋อย่าสะดุดเอ๋อย่าสะดุด เอ๋เอ๋ เอ๋บอกเอ๋ขอโทษเอ๋ขอโทษ อยู่ตรงไหนกันวะกูมองไม่เห็นใครเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวเดินหนีเดินหนีเดินหนีอ่ะเฮ้ยเดินหนีอ่ะเฮ้ย หนีเอ๋จะผลเนาะเอ๋วิ่งตลอดเอ๋ไม่เคยหยุด เอ๋มาแล้ว เอ๋มาแล้วแฟว อ้าวไม่ตายอ้าวไม่ตายล่วงล่วง โธ่ เอ๋เองจะใครเล่า เออชุบ เวี่ยงเรียบร้อยเริ่มโปรแล้วผมถึงกับคันพุงกันเลยทีเดียว ชนะแล้วนะครับ เอก็มายืน เบ่งหัวนมอยู่แถวหน้าจอ <laughs> เรียกได้ว่า สุดยอดมากจริง นะ รอสักกูเจ็บคอเลย โอเคครับแล้วขอฝาก Star Wars นะครับผม Star Wars Battlefront ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ถึงไม่ชอบก็ต้องชอบแล้วล่ะจังหวะนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม Zellfie นะครับผมหรือว่าติดตามแฟนเพจ เอาไปว่าทั้งสองอย่างเลยเงียบๆเอาไปว่าทั้งสองเลยสองอย่างเลยกดทั้ง Zellfie กดทั้ง แฟนเพจโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยนะกดทุกอย่างอย่ากดปิดดูกดดูคลิปต่อไปดูคลิปมีเยอะมากเลยตอนนี้ แต่ซับไม่มีเลยจริงๆต้องขอร้องให้คนผู้ชมเนี่ยนะ กดเถอะครับอย่าดูอย่างเดียวนะขอร้องแหละ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมานะครับผมแล้วก็ แชร์กันคลิปต่อไปครับผม